Chevrolet Silverado นะครับก็จะเป็นกระบะไซส์ใหญ่เลย ซึ่งจะใหญ่กว่า Colorado ที่เรารู้จักกัน แต่มาคราวนี้นะครับก็ได้ปรับโฉมไปที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับก็จะถึงคิวพี่บิ๊กอย่างเวอร์ชัน HD นะครับได้ทำการปรับโฉมบ้าง มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร ดีไซน์ภายนอกนะครับเขาบอกว่าจากเดิมที่ดูบุกบึนอย่างที่เห็นนี้ คราวนี้ก็จะมีดีไซน์ที่ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ สังเกตว่าไฟหน้านะครับก็จะมีไฟหรี่ที่เชื่อมกันอย่างชัดเจนพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ปรับทรงใหม่ให้มันดูเรียบร้อยขึ้น เริ่มจากลดจำนวนเส้นแนวนอนลงพร้อมกับปรับตรงแถบที่เชื่อมกับไฟหน้าให้มันดูมีอะไรมากขึ้นพร้อมกับกันชนหน้านะครับที่ปรับรูปทรงให้มันดูมีมิติแล้วก็ดูโค้งมนจากเดิมที่ดูเหลี่ยมสันเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะมีการปรับล้ออลอยลายใหม่ตามสูตรของรถยนต์สมัยนี้ โดยจะมีเลือกตั้งแต่ 18 ถึง 20 นิ้ว ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED นะครับที่มีเส้นสายที่ดูแปลกตาขึ้นพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับก็จะมีการตกแต่งสีขาวบริเวณไฟเลี้ยวแล้วก็สีแดงบริเวณไฟเบรก ซึ่งจุดแตกต่างนะครับก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็คือรุ่นปกตินะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเป็นรุ่น High Country ก็จะมีการตกแต่งกระจังหน้าให้มันดูหรูหราขึ้น พร้อมกันชนหน้าตกแต่งด้วยสีแดงกับตัวรถ โดยจะมีแถบโครเมียมบริเวณช่องดักลมด้านล่าง รวมถึงสกู๊ปดักลมนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียม หลายคนก็งงว่าทำไมถึงมีสกู๊ปดักลม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แน่นอนว่ากระจกมองข้างมือจับประตูต้องตกแต่งด้วยโครเมียม เช่นเดียวกับคิ้วกันกระแทกนะครับ ก็จะมีการแซมโครเมียม แต่ว่าตัวทั้งชิ้นนั้นยังคงเป็นสีเงินอยู่ พร้อมกับลายล้ออลอยที่ดูดีขึ้นรวมถึงไฟท้ายที่เหมือนว่าก็จะปรับรูปทรงให้มันดูทันสมัยกว่าเดิม อีกจุดเด่นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกระจกมองข้างครับ สามารถยืดหดได้อีกด้วยเรียกว่าถ้า blind spot นั้นจับแล้วมองไม่เห็น สามารถยื่นเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะมองเห็นวัตถุได้ชัดๆอีกด้วย อีกทั้งนะครับกระจกมองข้างก็ยังแบ่งออกเป็น 2 ตอนด้วยกัน ซึ่งก็จะมีบานล่างครับทำให้มองพื้นด้านล่างได้สะดวกโยทินอีกเช่นกัน แต่เดี๋ยวก่อนครับ คราวนี้ก็จะมีรุ่นที่แต่งสปอร์ตชื่อว่า ZR2 แต่รายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงหน้าตารถนั้นยังไม่เปิดเผยเอาเป็นว่าเก็บไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับบอกเลยว่าแผงแดชบอร์ดนั้นเปลี่ยนกันแบบคนละเรื่องเลย เพื่อกันลืมนะครับว่าหน้าตาของเก่าเป็นอย่างไรนอกจากการตกแต่งนะครับ คราวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับโทนสีดำพร้อมกับตกแต่งลายไม้เสมือนจริงนะครับ ซึ่งช่วยให้นึกถึงกระบะในยุค 70 กับ 80 เลย รวมถึงชุดเครื่องเสียงครับจะมีขนาดจอ 13.4 นิ้ว พร้อมกับชุดซอฟต์แวร์เสริมและระบบสั่งงานด้วยเสียงจาก Google โดยจะมีหน้าจอเมนูที่ปรับให้มันดูทันสมัยกว่าเดิม โดยปุ่มชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีขนาดเล็กลงตรงที่ว่าก็จะมีทั้งปุ่มโฮมและปุ่มปรับเสียงนั้นแอบหลบมุมอยู่ถ้าสังเกตดีๆนะ รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีจอบริเวณปุ่มอุณหภูมิ แล้วก็จะมีฟังก์ชันแยกต่างหาก เวลาแสดงผลก็ง่ายๆครับ แสดงผ่านจอข้างบนเลย มามองที่ด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามีที่ชาร์จไร้สายอยู่พร้อมกับช่องวางของกระจุกกระจิกอีกเล็กน้อย ซึ่งส่วนนี้นะครับก็จะเป็นไม่กี่จุดที่ยังคงเหมือนเดิม พร้อมกับฝาปิดกล่องคอนโซลกลางนะครับ คราวนี้ก็จะบุด้วยหนังอย่างดีทั้งชิ้นนะครับ ไม่มีการเว้นกลางเพื่อใส่ของมาให้แต่อย่างใด มาตรวัดนะครับก็จะเปลี่ยนจากแบบเข็มมาเป็นแบบจอดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้วที่มีกราฟิกทันสมัยขึ้น มาตรวัดเสริมบนกระจกนะครับก็ติดตั้งมาให้อีกด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าจอแสดงผลนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสีมาให้ตามสูตร ส่วนพวงมาลัยนะครับยังคงดีไซน์สไตล์คล้ายเดิมนะครับ ก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันมาให้ และตัวก้านก็จะเป็นแบบสีก้านเช่นเคย ส่วนคันเกียร์นะครับก็จะอยู่บนคอพวงมาลัยตามสไตล์ของรถอเมริกัน เพียงแต่ว่าก็จะมีโหมดบวกลบมาให้ตรงก้านเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับเราจะคุ้นชินแบบ Paddle Shift หรือว่าเข้าเกียร์ในโหมดบวกลบที่เขาทำช่องไว้ให้ต่างหาก ซึ่งคราวนี้นะครับก็จะเป็นตามสไตล์ของรถอเมริกันเขาละ ส่วนเบาะนั่งนะครับก็จะเป็นการปรับวัสดุใหม่ให้ดูดีขึ้น ซึ่งณเวลานี้ก็ไม่มีภาพหลุดออกมานะครับ คาดว่าน่าจะมาตอนช่วงใกล้ๆเปิดตัวนั่นแหละ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ ถ้าพูดว่ามีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถและช่วยให้รถอยู่ในเลน พร้อมกับระบบไฟสูงอัตโนมัติก็อาจจะเชยไปสำหรับรถยุคนี้ เพราะว่าก็จะมีระบบความปลอดภัยที่ advance ขึ้นไปอีกนะครับจะเสริมให้สามารถตรวจจับบริเวณส่วนพ่วงด้วยไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับด้านข้าง ระบบช่วยดูส่วนพ่วงด้านหลัง แล้วก็เตือนเมื่อน้ำหนักเกินที่สามารถจะลากได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันสำคัญเลย เพราะว่าไม่ได้แค่ควบคุมแค่ตัวรถเท่านั้น ส่วนพ่วงนั้นนะครับก็จะสามารถควบคุมได้ไปในทิศทางเดียวกันอีกด้วย เครื่องยนต์นะครับก็จะมีขนาดเดียวเป็นแบบ 6.6 ลิตร V8 พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ แล้วก็จะมีทั้งขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน4ล้อ ก็จะมี 2 เชื้อเพลิงที่เรียกก็คือเชื้อเพลิงเบนซินนะครับก็จะมีกำลัง 401 แรงม้า แรงบิด 629 นิวตันเมตร กับแบบดีเซลเทอร์โบนะครับก็จะอยู่ที่ 470 แรงม้ากับแรงบิดสูงมากเลยครับ 1,322 นิวตันเมตร เรียกได้เลยว่าชอบความแรงแบบไหนก็เลือกได้เลย ส่วนช่วงล่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ short arm อิสระ พร้อมกับ torsion bar ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบแหนบ 3 ชั้น และพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ power แบบไฮดรอลิกนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะ โดยจะมีแบบแปรผันให้เลือกในรุ่นสูงๆอีกด้วย ส่วนระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ พร้อมระบบ ABS แล้วก็ระบบช่วยเบรกไฟฟ้ามาให้อีกเช่นกัน ทั้งนี้นะครับก็จะมีไฮดรอลิกเสริมแรงเบรกมาให้อีกด้วยสำหรับรุ่นย่อยของ Chevrolet Silverado นั้นบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างซับซ้อน เราก็มาดูด้วยกันว่าวิธีการเลือกของรุ่นนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวถังนะครับก็จะมีถึง 3 สไตล์ด้วยกันก็คือแบบตอนเดียวอันนี้ไม่เท่าไหร่ ส่วนแบบ 4 ประตูก็จะมีอยู่ 2 สไตล์ก็คือแบบประตูสั้นเขาเรียกว่า Double Cab กับแบบ 4 ประตูยาวเขาเรียกว่า Crew Cab ซึ่งตรงนี้นะครับหลายคนก็สับสนง่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าตลาดบ้านเรานะครับถ้าเป็นกระบะ4ประตูส่วนมากก็จะเรียก Double Cab กัน มีแต่เชฟโรเลตเท่านั้นที่เขาเรียกว่า Crew Cab ซึ่งก็ไม่แปลกใจแล้วแหละว่าทำไมถึงเรียกแบบนั้น เพราะว่าในอเมริกาก็จะมีทางเลือกแบบสไตล์นี้อีกด้วย ต่อมาพอเลือกแบบตัวถังแล้วก็จะมาเลือกขนาดแชสซีกันนะครับ จะมีแบบไซส์เล็กนะครับจะมีอยู่ที่ 2,500 กิโลกรัม กับไซส์ใหญ่ 3,500 กิโลกรัม ต่อมานะครับเราก็จะมาเลือกกระบะหลังกันนะครับ ว่าจะเลือกแบบสั้นหรือแบบยาวไอ้แบบยาวนะครับก็จะเลือกทั้งแบบ 1 เพลาหรือแบบ 2 เพลาด้วยถ้าเกิดใครอยากได้แบบฉุดลากแบบสบายๆก็มีให้เลือกเช่นกัน ส่วนรุ่นย่อยนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งแบบ LT LTZ ZR2 ซึ่งจะเป็นแบบสปอร์ต และ High Country ก็จะเป็นแบบหรูสุด แล้วเมื่อถึงเครื่องยนต์นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งดีเซลและเบนซิน ปิดท้ายด้วยสามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อนสี่ล้อ เรียกได้เลยว่างานนี้นะครับก็สามารถเลือกได้ตามใจเรา เพียงแต่ว่าบางรุ่นนะครับก็จะไม่สามารถเลือกได้เพราะไม่มีมาให้ ซึ่งก็ต้องรอดูในแคตตาล็อกกันเองนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างให้เป็นทางเลือก อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลเต็มรูปแบบพร้อมกับงานเปิดตัวเตรียมเจอกัน 29 กันยายน แล้วมาดูกันว่าหน้าตาของรุ่น ZR2 นั้นก็จะเป็นอย่างไร รวมถึงข้าวของเพิ่มเติมนั้นจะมีอะไรบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ